ภายหลังจากครอบครัวของเด็กชายวัย 13 ปี ได้รับบิลเรียกเก็บค่าใช้บริการโทรศัพท์มือถือกว่า 200,000 บาท เป็นค่าบริการซื้อเพชรในเกมคุกกี้รัน ทีมข่าวนิวทีวี จึงได้ไปพูดคุยกับเด็กๆ ถึงการเล่นเกมยอดฮิตดังกล่าว
หนูเคยเล่นคุกกี้รันไหม
เคยค่ะ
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 เล่นบ่อยไหม
บ่อย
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ประมาณครึ่งวัน
แล้วเอาเครื่องที่ไหนมาเล่น
เครื่องพ่อค่ะ
เครื่องพ่อค่ะ
แล้วหนูเคยซื้อเพชรเคยซื้อ item ในซื้อเพชรในคุกกี้รันไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าราคามันเท่าไหร่
ไม่รู้
ประมาณท่านหนูนึกว่า2 บาทค่ะ
อ่า
10 บาท
หนู ก็นึกว่า2 บาทเหมือนกันค่ะ
แล้วซื้อบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
จากการตรวจสอบแฟนเพจ Facebook พบว่ามีการสอนวิธีการต่างๆ ในการได้เพชรจากเกมคุกกี้รัน ซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เด็กเผลอไปกดซื้อเพชร โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ด้านบริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัด หรือ AIS เจ้าของเครือข่ายผู้ให้บริการระบุว่า บริษัทมิได้นิ่งนอนใจ ปิดระบบการให้บริการดังกล่าวไปแล้ว และได้เยียวยาผู้เสียหาย โดยยกเว้นค่าสินค้าและบริการดังกล่าวทั้งหมด แก่ลูกค้าที่ประสบปัญหา
หลากหลายครั้งมาจากการไปรับข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตมาบอกว่าทำแบบนี้สิทำแล้วใช้ฟรี นะครับไปดูวิดีโอใน YouTube บอกว่าแนะนำให้ทำอย่างเงี้ยมันเหมือนการแฮ็กเกมหรือว่าการที่บอกว่าเป็นเทคนิคพิเศษทำให้ไม่ต้องเสีย ค่าใช้บริการหรือค่า item ต่างๆที่อยู่ในกรณีก็คุกกี้รันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนก็ไปทำตามนึกว่าจะได้ประโยชน์แต่จริงๆแล้วยังต้องเสียค่าบริการอยู่ครับ AIS ก็เลยตัดสินใจที่จะดูแลลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งก่อนก็คือว่าเราตัดสินใจที่จะยกเว้นการเรียกเก็บค่าบริการที่เกิดขึ้นจาก การใช้งานแบบรู้เท่าไม่ถึงการ
ขณะที่นายแพทย์ประวิทย์ ลีสถาพรวงศา กรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.ระบุว่า ได้หารือกับเจ้าของเครือข่ายเรียบร้อยแล้ว และจะมีมาตรการแก้ไข เริ่มใช้ได้ต้นเดือนหน้า
ที่เราคุยกับบริษัทคืออันที่หนึ่ง คุณต้องแก้ปัญหากรณีที่ชาวบ้านได้รับบิลแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูง อันที่สองวางระบบป้องกันในอนาคต ในส่วนระบบป้องกันในอนาคตเนี่ย AIS ยืนยันว่าจะเริ่มให้บริการใหม่ก็ต่อเมื่อมีการอุดช่องโหว่ นะครับ อย่างเช่น มีการกำหนดวงเงินค่าใช้บริการ ไม่ใช่ซื้อแอปได้หรือซื้อ item ได้เป็นแสนๆละ อาจจะกำหนดไว้ที่ 1,000 บาท ดังนั้นต่อให้เผลอลูกเล่นก็จะไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ
กรณีที่เกิดขึ้น ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายคนที่เล่นเกมแบบเอาจริงเอาจัง จนบางครั้งลืมไปว่า ของฟรีไม่ได้มีในโลก ดังนั้นควรเล่นแต่พอดี ไม่ใช่เล่นจนติด และเกิดปัญหาตามมา กิตตินันท์ คลังสมบัติ ถ่ายภาพ พิทักษ์พรอินใจดี ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน